อ๋ออยากแจกลายเซ็นเหรอลูกเหรอ อ๋อชื่ออะไรลูกแนะนำตัวให้ป่าโน้ตรู้จักหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิภาทิมันโชติค่ะ หรือจะเรียกสั้นๆก็ได้ว่าน้องจ๋าค่ะ
เรียกสั้นๆว่าน้องจ๋า
น้องก็เต้นสวยนะเขาเต้นทุกเพลงขนาดเปิดมาแล้วว่าเขาไม่ได้ร้องเขาก็เต้นนะ
ลองดูไหมลองไหมนะ
ลองได้เลย
เอายังหนึ่ง
เอาคนละกันยาก
ดนตรี
ฮะ
เอา อะไร
วุ้นเส้นว่าหนูจะเต้นโปงลาง เต้นเลยไหมโปงลางเหรอลูกโปงลางเอาถือไม้ให้
ได้
โอ้ โห ฟิตสตาร์ทติดง่ายมาก โอ้โห
เตรียมกำบ้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาเตรียมไปแล้วนะ
เตรียมไว้ทำไร
เอาเดี๋ยวขอฟังเสียงน้องจ๋า น้องจ๋าร้องเพลงอะไรดี
เหมยหัวค่ะ
ฮะ
เหมยหัว
เหมยหัวเพลงจีนเลยนะลูก ไหนลองได้ลูกไหนลูกเหมยหัว
เต้นด้วยนะลูกเต้นด้วย
หัวไหม หนูไม่เอาดนตรีค่ะ
ไม่อยากได้กลองหรือเปล่าไม่เอากลองอะไรใช่ไหม
ไม่เอาทั้งวงเลยค่ะ
อยู่ก่อน
เฉพาะเพลงนี้
เฉพาะเพลงนี้ คือน้องแค่อยากโชว์เสียงแบบ ใจ
แล้วพวกแกก็ไม่น่าใจน้อยกระทั่งที่บ้านก็ไม่ค่อยมีจะกินกันเนี่ย
ทำจะมาเล่นด้วยนะ
เล่น ทนแล้วหน่อยเด็กพูดอะไร
พูดเล่นหรือเปล่าพูดเล่นหรือเปล่า
พูดเล่นเหรอ
พูดเล่นใช่ไหมคะ
พูดจริงค่ะ
ไม่เอาดนตรี
ไม่เอาดนตรีไม่เอาดนตรีนะ เอาหุบดนตรีไว้ก่อนลองฟังเหมยหัวหน่อยครับเหมยหัว
ไม่ หัวไหม ความหมายนั้นเทียนเฉียน เย่หลังทาเย่ คายหัว 美花间云霞真花美，微微滴答中花。
ได้นะ แนะนำหมายเลข3ก่อน
สามงง
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรครับ
พริบพันดาวสุวรรณรัตน์ค่ะ
พริบพันดาว
พอจังเนาะ
พอจัง ไม่เปลี่ยนชื่อ
ถูกพูดถูกพูดถูกพูดถูก
ทำไมถึงเพราะลูก
เพราะดาวมันส่องแสงเป็นประกายค่ะ
คนนี้บอกว่าเพราะแต่คนนี้แปลให้แปลว่าอะไรอีกทีลูก
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรนะ
อะไรลูก
ดาว
ดาวส่องแสงเป็นประกายค่ะ
ดาวส่องแสงเป็นประกายใช่ป่ะคะ
ใช่ไหมแปลว่าอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เป็นพันดวงค่ะ
พันดวง
พันดวงอ๋อพันดาวคือพันดวง
ถ้าดาวเยอะๆเนี่ยดีรู้ไหมลูกมันจะผ่อนน้อยลง
ถึงกับเครียดเลยนะ น้องวุ้นเส้นถึงกับเครียดอ้าวชื่อเล่นมีอะไรลูกชื่อเล่น
ไมเดียค่ะ
ไมเดียเรียนอยู่ที่ไหนลูกตอนนี้
Harrow International School
โอ้ย ทีฮะอีกทีฮะ
Harrow International School
อ๋อ Harrow International School มีเพลงอะไรมาฝากเรา
Whatever will be will be ค่ะ
อีกทีฮะ
Whatever will be will be
อ๋อ whatever b b b เอ้าร้องให้ฟังหน่อยเอาวงไหมเอาวงไหมเอา
โล่งใจไป ได้ทำงานแล้ว
เอาเต้นด้วยลูกเต้นด้วย
When I was just a little girl, I asked my grandma, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera, what will be, will be.
น่ารัก
อันนี้เขาทำงานกันเป็นทีมใช่ไหม
เอาไหนนอกจากเพลงเก่าๆย้อนยุคนี่ร้องเพลง ใหม่กว่านั้นได้ไหมเพลงอะไรนะ
คิดถึงค่ะ
ของใครครับ
รังร็อกเคสตราค่ะ
เออ เพสต้านี่ก็ไม่ใช่ใหม่มากนะฮะ
ขอได้ยินหน่อยได้ไหมคะ
ถัดจากยุคนั้นมาเลย
มันจะออกมาเป็นยังไงกัน
ร้องยากนะคิดถึง
ไหนไหนแล้วเอาตรงท่อนกลางเลยท่อนกลางเลย
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว
โอ้โหพลังเยอะจริงๆ
มาฟังครู